ผมเสียเงิน ห้าแสน บาทจากการเทรดทอง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณ เจ็ด วันที่แล้วก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้ ผมทำอะไรที่โง่มากครับ ผมเพิ่งเสียเงิน ห้าแสน บาทจากการเทรดทองในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง วัน แต่รู้ไหมครับ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับผมในการเทรดทองเลยก็ว่าได้ เพราะมันทำให้ผมได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่ามากกว่าเงินที่เสียไป และวันนี้ผมจะมาเปิดเผยทุกความลับที่คุณจะต้องรู้ในการเทรดทองครั้งแรก แต่ก่อนอื่นผมมีข้อเสนอให้กับคุณ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วย และผมอยากที่จะให้คุณนั้นแชร์ความผิดพลาดของตัวเองในการเทรดทองลงในคอมเมนต์ ต่อด้วยรหัสสมาชิก Uhas ผมจะแจก ห้าสิบ ดอลลาร์ ฟรีจำนวน สิบ รางวัล แจกในไลฟ์สดวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ เพียงแค่แชร์เรื่องราวที่คุณเคยผิดพลาดจากการเทรดทอง มาเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นๆกัน โอเค มาเริ่มกันเลย คุณรู้ไหมครับว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เทรดทองนั้น ส่วนใหญ่ขาดทุน เรื่องนี้อาจจะไม่มีใครเคยบอกคุณ มีเทรดเดอร์มากมายหลงเชื่อในคำโฆษณาที่บอกว่าการเทรดนั้นง่ายมาก เพียงแค่มองจุดนั้นจุดนี้จับจุดนั้นจุดนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้ แต่พอไปลองจริงๆ มันไม่ง่ายแบบนั้น และหลายๆคนพบเจอกับการขาดทุนครั้งใหญ่ และวันนี้ครับ ผมจะมาเปิดเผยความผิดพลาดที่ทำให้ผมขาดทุน ความผิดพลาดที่หนึ่ง เทรดด้วยอารมณ์ คุณเคยเห็นข่าวนี้ไหมครับ ทองคำพุ่งทำ all time high สูงสุดในรอบ สิบ ปี ผมพนันได้เลยว่าหลายๆคนที่ดูข่าวนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าจะต้องรีบเข้าซื้อ แต่รู้ไหมครับว่านี่จะทำให้คุณขาดทุน รู้ไหมทำไม เพราะข่าวนี้จะทำให้คุณเกิดอาการ FOMO หรือ Fear of Missing Out จะทำให้คุณเกิด Bias และด่วนตัดสินใจ ไม่ไตร่ตรองเท่าที่ควร รีบซื้อเพราะกลัวจะตกรถ กลัวว่าจะไม่สามารถที่จะทำกำไรจากการเทรดทองครั้งนี้ไปได้ กลัวว่าจะเกาะเทรนด์ไม่ทัน แม้ระบบเทรดนั้นจะยังไม่คอนเฟิร์มว่าจะขึ้นหรือลง แต่รีบเพราะกลัวไม่ทัน แบบนี้ก็เรียบร้อยครับ นี่เป็นแค่บางอารมณ์เท่านั้น แต่จริงๆในการเทรดมันมีหลากหลายอารมณ์เลยครับ ไม่ว่าจะอารมณ์อยากได้เงินคืน อารมณ์โลภ อารมณ์กลัว แม้แต่อารมณ์มั่นใจมากจนเกินไปก็ส่งผลเสียให้กับเราได้ ความผิดพลาดข้อต่อมา ความผิดพลาดข้อที่สอง ก็คือไม่มี stop loss การไม่มี stop loss เนี่ยมันจะทำให้เราขาดทุนครั้งใหญ่เกิดขึ้น ผมขอยกตัวอย่างสองกรณีแล้วกัน กรณี A ไม่มี stop loss ถ้าเริ่มต้นเรามีเงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ปรากฏว่าราคาลงมา สามเปอร์เซ็นต์ เงินของเรามีมูลค่าเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง หรือว่า ห้าหมื่น บาท แล้วราคาลงมา หกเปอร์เซ็นต์ ก็เรียบร้อยครับ Margin Call เงินเหลือศูนย์เลย และกรณี B ครับ กรณีต่อมา มี Stop Loss อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุนเริ่มต้นมีอยู่ หนึ่งแสน บาท Stop Loss ทำงานครับ ราคาร่วงลงมา ปรากฏว่าพอตอนนี้ติดลบอยู่ ห้าพัน บาท แต่ว่าเรามี Stop Loss อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้เรานั้นยังเหลือเงินทุนอยู่ที่ เก้ ก้าหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมครับ ถ้ามี stop loss เราจะเสียแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพัน บาทจากทุนทั้งหมด หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าเราไม่มี stop loss หรือไม่อยากตั้ง stop loss ตั้ง stop loss มากจนเกินไป กว้างจนเกินไป ก็จะทำให้พอร์ตของเราเจอกับความเสียหายครั้งใหญ่ก็เป็นไปได้ครับ ความผิดพลาดข้อที่สาม all in ตั้งแต่ครั้งแรก หรือใส่ไม้ใหญ่ตั้งแต่ไม้แรกเลย นี่เป็นความผิดพลาดก้าวแรกในการเปิดออเดอร์ก็คือใส่ออเดอร์หลอตใหญ่จนเกินไป อาจจะเกิดมาจากความมั่นใจในระบบมากเกินไป แน่นอนถ้าทำแบบนี้ถ้าราคาผิดทางเพียงนิดเดียวก็สามารถที่จะส่งผลแย่ต่อพอร์ตลงทุนของเราก็ได้ เพราะการเทรดที่ดีนั้นเราไม่ได้หวังโชค เราไม่ได้หวังการเทรดเพียงแค่จังหวะเดียวจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ แต่เราจะต้องอยู่กับมันอีกนาน ถ้าเราพลาดเพียงครั้งเดียว แล้วมันทำให้เราตายจากตลาดนี้ไป คงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะอยู่ในตลาดนี้แบบยั่งยืนได้และความผิดพลาดที่สี่ ความผิดพลาดสุดท้ายในการเทรดครั้งนั้นของผมก็คือว่ามั่นใจในระบบมากจนเกินไป ฟังดูมันอาจจะดีใช่ไหมครับ ลองมาดูเหตุผลกัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกกับคุณว่า ผมมีระบบเทรดที่วัดผลได้อย่าง win rate เนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ ที่สามารถที่จะทำกำไรได้แบบ ยี่สิบ วันติดโดยไม่มี เอส แอล สักไม้เลย แน่นอน ถ้าคุณเอาไปใช้คุณอาจจะคิดว่าถ้าระบบแม่นยำขนาดนี้ เดี๋ยวยังไงก็ได้กำไร หรือต่อให้มันผิดทาง เดี๋ยวมันก็กลับมาได้ เพราะมันแม่นอะไรสักขนาดนี้ นี่แหละครับ คือความมั่นใจมากจนเกินไป พอมั่นใจมากจนเกินไป เราอาจจะชะล่าใจ หรือเราอาจจะใส่ไม้ใหญ่จนเกินไป เพราะเราคิดว่ายังไงมันก็กำไร แต่หารู้ไหม ไม่มีระบบเทรดใดในโลกนี้ที่ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่ใครสักคนจะอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนนั้น ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการบริหารเงินลงทุนนั่นเอง ดังนั้นมั่นใจในระบบได้ แต่อย่าลืมบริหารเงินลงทุนให้ดี โอเค ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรที่ไม่ควรทำ ถึงเวลาแล้วที่ผมจะบอกว่าผมกลับมาทำกำไรได้อย่างไร ห้าแสน บาทที่เสียไปกลับมาเป็นกำไรได้อย่างไร ผมจะมาเผยแนวทางวิเคราะห์ของผมในวันนั้นครับ กฎข้อแรกของผม สามสิบ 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 แล้วก็ สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการวิเคราะห์กราฟราคาของผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนั้น ผมจะใช้ในการวิเคราะห์กราฟด้วยปัจจัยทางเทคนิค ไม่ว่าจะดูแนวรับแนวต้านหรือว่า moving average หรือ อาร์ เอส ไอ ก็จะใช้ในการวิเคราะห์ทิศทางของกราฟราคา และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สอง ก็คือดูข่าว อาจจะดูข่าวสารตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือที่ขาดไม่ได้ก็คือดูช่อง YouTube Uhas Trader ที่มีการวิเคราะห์ข่าวทุกๆวัน และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็คือดู Market Sentiment ซึ่ง Market Sentiment ตรงนี้จะเป็นแดชบอร์ดทาง Uhas นั้นทำขึ้นมา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยให้กับคนนอกดูนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังสนใจเร็วๆนี้ เราก็เตรียมที่จะเปิดให้กับสมาชิกของเราได้ลองใช้งานกัน แต่ถ้าคุณยังไม่เป็นสมาชิกกับเรา เป็นสมาชิกได้เลยตอนนี้ครับ และ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็คือ ดวง <laughs> ล้อเล่นนะครับ จริงๆแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเป็นเรื่องของ timing เป็นเรื่องของจังหวะ แล้วก็เป็นเรื่องของตลาดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าระบบต่างๆดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าตลาดนั้นไม่วิ่งเลยแบบนี้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าตลาดวิ่งไปในทิศทางที่เครื่องไม้เครื่องมือของเราถนัดแล้วก็แบบนั้นนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสิบ เนี่ยก็มีให้เห็นนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมกลับมาได้ข้อที่สองก็คือ ระบบเทรดที่ดีและสภาวะตลาดที่เป็นใจ ระบบเทรดที่ดีไม่จำเป็นจะต้องทำกำไรได้ทุกครั้งที่เทรด แต่ระบบเทรดที่ดีนั้น ถ้าหากว่าเจอสภาวะตลาดที่เข้าทางเมื่อไหร่แล้วก็ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสิบ เนี่ยเกิดขึ้นได้แน่นอน นี่นะครับ คือสิ่งที่ทำให้ผมนั้นสามารถที่จะพลิกกลับมาเป็นกำไรจากการขาดทุนได้ ดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเทรดตลอดเวลาครับ รอแค่จังหวะที่ใช่ไม่ต้องใส่ล็อตหนัก แต่เน้นการทำกำไรก้อนโตจาก อาร์ อาร์ แทน และนี่คือสิ่งที่อยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกไปในข้อก่อนหน้านี้ก็คือในเรื่องของ timing หรือจังหวะที่ใช่ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะหาระบบเทรดอย่างไรดีที่สามารถทำกำไรได้ เร็วๆนี้เรากำลังจะเปิดคอร์สสอนเทรดทองฟรี ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้คุณเข้าใจตลาดอย่างแท้จริง ไม่ได้แค่วิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคเท่านั้น แต่เราจะเจาะลึกไปยังตลาด ไปดูสัญญา Gold Future ไปดูค่า Open Interest ไปดู Fund Flow ว่าเงินไหลเข้าออกทองคำอย่างไรบ้าง จะทำให้เรานั้นเห็นภาพรวมในการเทรดมากยิ่งขึ้น และนี่คือคอร์สเรียนฟรีที่เราจะจัดให้กับสมาชิกของเราเท่านั้น และถึงกฎข้อสุดท้ายที่ทำให้ผมนั้นสามารถที่จะกลับมาได้ และมันไม่แย่ไปกว่าเดิม ก็คือกฎขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือก่อนหน้านี้ผมขาดทุนไปเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าหากว่าครั้งนี้เนี่ยผมไม่ตั้งกฎขาดทุนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเทรดเนี่ยทุกอย่างน่าจะแย่เละตุ้มเป๊ะไปกว่าเดิมเลย ดังนั้นต้องตั้งกฎ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ให้กับการเทรด ยิ่งเราขาดทุนน้อยลงมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เรานั้นทำกำไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะในการเทรดหลังจากนั้นมันก็มีไม้ที่ขาดทุน แต่ไม้ที่ขาดทุนมันไม่ได้ขาดมาก ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าหากว่าผมไม่ตั้ง limit เอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วการขาดทุนจาก ห้าแสน ขาดทุนไม้ต่อไป สองแสน กลายเป็น เจ็ดแสน แบบนี้ โอ้โห โอกาสที่จะกลับมาเนี่ยมันยากมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าไม้ที่ขาดทุนนั้นมันลงมาไม่เยอะ แน่นอน โอกาสที่เราจะทำกำไรเนี่ยมันก็กลับมาได้ง่ายทีเดียว นี่นะครับจึงเป็นกฎสำคัญเลย และในการเทรดของเราทุกครั้งพยายามที่จะอย่าให้มันเสี่ยงเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเทรดแล้วกันนะครับ ที่ผมพูดมานี้มันอาจจะดูชิล แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ชิลแบบนั้นเลย เทรดแบบสบายๆ ไม่ต้องไปเครียดดีกว่าครับ แบบนี้ดีต่อพอร์ต แล้วก็ดีต่อสุขภาพจิตของเราเยอะ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ผมเองก็อยากฟังเรื่องราวว่าคุณเคยผิดพลาดตรงไหนมาบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด